สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อินฟอร์มา มาร์เก็ตประเทศไทย เดินหน้าจัดงาน ProPak Asia สองพันยี่สิบสาม สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ไบเทคบางนา ย้ำชัดมั่นใจพร้อมต้อนรับผู้ประกอบการกว่า สี่หมื่นสองพัน ราย รวมกว่า แปดร้อย แบรนด์ เข้าร่วมงาน พร้อมปรับโฉมการจัดงาน แปด โซน ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี เน้นย้ำการเป็นต้นน้ำซอฟต์พาวเวอร์ ด้านอาหารให้เวทีอาหารไทยไปสู่เวทีโลก ผ่านการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ ขับเคลื่อนธุรกิจผ่าน บี ซี จี โมเดลเพื่อความยั่งยืน โดยงานแสดงสินค้าและนวัตกรรมในกระบวนการผลิตแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ ครั้งที่ สามสิบ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรแพคเอเชีย ดอท คอม ค่ะ
สำหรับงาน ProPak Asia สองพันยี่สิบสาม นะคะ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนี้ที่ไบเทค ความพิเศษของงานในปีนี้เนี่ยเราจะมีโซนกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจและเกิดการกระตุ้นให้มีการทำธุรกิจที่ยั่งยืนนะคะ จะมีส่วนของ ProPak Gourmet การการใช้วัสดุในการผลิตอาหารนะคะ ว่าจะมีการเลือกใช้ยังไง การจัดทำ Post Harvest Tech นะคะ ก็คือการจัดการสินค้าเกษตรตั้งแต่ต้นทาง แล้วก็จะมีเวทีให้คำปรึกษาในการทำ packaging การสร้างบรรจุภัณฑ์สำหรับธุรกิจของคุณ พร้อมทั้งมีบูธของทางอย.มาร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็สัมมนาในงานเนี่ยมีกว่า ร้อย session ซึ่ง ตั้งแต่โลจิสติกนะคะ Green Logistics การจัดทำคาร์บอนเครดิตสำหรับธุรกิจอาหาร การเลือก packaging สำหรับ สินค้าของท่านไม่ว่าจะเป็นทางด้าน cosmetic ยาอาหารนะคะ ก็คือรวมๆแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เหมาะทั้งสำหรับบริษัทขนาดใหญ่แล้วก็ เอส เอ็ม อี ค่ะค่ะ ในระบบของ Exhibition ส่วนใหญ่เราจะมีตัว Launch เรียกว่า Pre-Register นะคะ ลงทะเบียนล่วงหน้า ตอนนี้มีการลงทะเบียนล่วงหน้ามากว่า ห้าพัน รายที่เป็น confirm นะคะ ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยเป็นลักษณะการเข้าชมงานเป็นหมู่คณะอีกประมาณพันกว่าที่เขา confirm มาแล้ว เราคาดหวังจะมีผู้ชมงานทั้งหมดนะคะ จากตัวเลขปีที่แล้วเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ปีนี้เราคาดหวังที่ สี่หมื่นสองพัน รายค่ะ ความพร้อมในส่วนของงานแสดงสินค้าเนี่ยเราใช้เต็มพื้นที่ไบเทคที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็คือมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แบรนด์ แล้วก็คาดว่า สี่หมื่นสองพัน รายเนี่ยเราสามารถต้อนรับ พร้อมที่จะให้บริการแล้วก็ ให้ความสะดวกในการเข้าชมงานค่ะ ความคาดหวังในการจัดงานปีนี้นะคะ คาดหวังว่าจะสร้างให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ มหาเทคโนโลยีในการไปใช้ในอุตสาหกรรมในธุรกิจของทั้งองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็องค์กรขนาด เอส เอ็ม อี นะคะ วิสาหกิจขนาดย่อมขนาดกลาง แล้วที่สำคัญค่ะ บรรจุภัณฑ์เป็นประเด็นที่น่าจับตามองนะคะ ในการสร้างมูลค่าทางธุรกิจ ทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเราเราจะทำธุรกิจภายใต้คอนเซปต์สร้าง supply chain ให้มีความยั่งยืน ธุรกิจประเทศไทยเนี่ยถ้ามองในธุรกิจอาหารเป็นหลักนะคะ เพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชมงานเนี่ยเป็นด้านอาหาร เราตอนนี้เราส่งออกเป็นอันดับที่ สิบสาม ก็เราคาดว่าการพัฒนาในส่วนของการทำ packaging เนี่ย ในธุรกิจอาหารที่ส่งออกไปได้จะทำให้ส่วนของบรรจุภัณฑ์เติบโตไปด้วย อีกอย่างหนึ่งคือธุรกิจที่เป็น delivery ต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ บรรจุภัณฑ์มีความสัมพันธ์ความสำคัญในการนำไปใช้ในการ ขายอาหารที่จากร้านกลายเป็น delivery เนี่ยบรรจุภัณฑ์จะเป็นตัวแปรที่สำคัญแล้วก็มีความต้องการที่มากขึ้นจากช่วงโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ต่อเนื่องค่ะ มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เท่ากับธุรกิจอาหารและธุรกิจที่เกิดใหม่ในส่วนของ Delivery Solution ในงานส่วนใหญ่จะเป็นการสร้าง Packaging การแนะนำ Packaging เพื่อความยั่งยืนค่ะ Biodegradable Packaging หรือ Packaging ที่นำกลับมาใช้ได้อีก จะเป็นลักษณะการนำเสนอ Packaging ใหม่ๆ ที่เหมาะกับอาหารให้แน่ใจว่าแพ็คอาหารแล้วผู้บริโภคได้อาหารที่ปลอดภัยค่ะ ค่ะ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ProPak Asia เปิดโรงงานให้ผู้ประกอบการได้เข้าไปดูเครื่องจักร อุปกรณ์บรรจุภัณฑ์ แล้วก็บรรจุภัณฑ์พร้อมใช้นะคะ ภายในงานไปเพียงงานเดียวค่ะ ได้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเหมาะสำหรับทั้งองค์กรขนาดใหญ่แล้วก็ เอส เอ็ม อี
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ